กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาสปอยเรื่อง Eternal Strife ตอนที่หนึ่ง เมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมมันก็มีบุรุษผู้หนึ่งที่มีนามว่าดูกูมู่เทียนนั่นเอง และเขาก็เป็นบรรพบุรุษแห่งตระกูลนี้และเขาก็นับได้ว่าเป็นผู้ที่มีพลังเวทมนต์อันไร้ที่ติเลยก็ว่าได้แต่ทว่าก็มีผู้คนบางกลุ่ม ที่มันก็หาได้เกรงกลัวในพลังของเขาไม่นะครับและคนเหล่านี้นั้นก็จึงได้บุกรุกกันเข้ามาอย่างที่เทือกเขาแห่งความเป็นนิรันดร์และเหล่ายอดฝีมือที่เก่งฉกาจพวกเขาก็จึงได้ทำการรวมตัวกันและทำลายล้างตระกูลดูกูลง ก็หวังว่าจะขจัดปัญหาในภายภาคหน้าและทันใดนั้นเองนะครับที่จอมปีศาจผู้หนึ่งที่มีพลังสุดแข็งแกร่งได้ปรากฏตัวขึ้นมาและเมื่อนั้นดูกูมู่เทียนเมื่อเขาได้เห็นท่าไม่ดีเขานั้นก็จึงทำการส่งต่อพลังเวทศักดิ์สิทธิ์ให้เข้าไปในหินเวทบรรพกาลและเขาก็ทำการซัดพลังโจมตีใส่จอมปีศาจจนกระทั่ง ถึงกับต้องปลิวไปและเมื่อจอมปีศาจมันก็ได้สูญเสียแขนทั้งสองข้างไป แต่มันนั้นก็กลับสามารถงอกแขนกลับมาใหม่ได้ดังเดิมแต่มันเนี่ยก็ยังไม่กล้าที่จะต่อสู้กับดูกูมู่เทียนไปต่อนะครับและมันนั้นก็จึงได้รีบบินหนีกลับไปตั้งหลักและหินวิเศษที่พ่อของพระเอกนั้นได้รับสืบทอดมาอันนี้ก็นับว่าเป็นร้อยปีมาแล้ว และมันก็เรืองแสงขึ้นมาแบบพอดีซึ่งปู่เนี่ยก็ได้บอกไปนะครับว่าหินวิเศษอันนี้มันก็กลับมีปฏิกิริยาตอบสนองกับพระเอกของเรานั่นเอง หลังจากที่มันก็หลับไหลไปเป็นเวลานาน และมันก็ราวกับว่าพระเอกนั้นเขาก็เป็นผู้ที่ได้รับสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่นี้มา และทันใดนั้นเองนะครับที่พวกตัวโกง มันก็ได้สังเกตเห็นเลยว่ามีแสงประหลาดได้ปรากฏขึ้นมา และพวกมันก็จึงได้รีบเร่ง และก็บุกรุกกันมายังที่นี่ซึ่งพ่อและปู่ของพระเอกนั้นก็จึงต้องเข้าไปปกป้องพระเอกและปกป้องหินอันนี้เอาไว้ด้วยชีวิตปู่พระเอกเขาก็ได้บอกกับโจร ไปนะครับว่าแกเนี่ยก็โดนฝ่ามือราชันหมิงกูแบบเข้าไปแล้วแต่ทว่าทำไมแก ก็ถึงไม่เป็นอะไรกันเลยล่ะเนี่ยและตัวตนจริงๆของแกเป็นใครกันแน่และตัวโกงนะครับผมมันก็ไม่ได้ตอบอะไร และพ่อของพระเอกนั้นก็จึง แต่รีบทำการพาพระเอกนี้มาไปได้สำเร็จและจากนั้นฉากก็จะตัดมาที่พระเอกในตอนที่โตเป็นหนุ่มแล้วนั่นเองซึ่งพระเอกของเราเนี่ยนะครับก็มีนามเลยว่าไปเทียนและพระเอกนั้นก็ได้แอบปีนกำแพงก็เพื่อที่จะเข้ามายังสำนักแห่งนี้และศิษย์น้องของพระเอกเนี่ยนะครับก็เลยถามไปเลยว่าท่านพี่นี่ท่านก็ทำอะไรอยู่งั้นหรือพระเอกก็ตอบกลับไปว่านี่ข้า ก็ไม่ได้เจอกับเจ้ามาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว และก็มาหาเจ้าเพราะความคิดถึงยังไงล่ะและศิษย์น้องก็เลยบอกไปนะครับผมว่าข้าก็รู้ทันนะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้มาหาข้าแต่ท่านก็มาเพื่อหาพี่สาวข้าใช่ไหมล่ะและพระเอกก็ตอบกลับไปว่าข้าก็มาหาเจ้าด้วยไงและศิษย์น้องเนี่ยนะครับก็คิดว่าพระเอกเจ้าเล่ห์สิ้นดีและเขาก็เลยทำการขอท้าประลองไปนะครับผมก็จะเป็นการต่อสู้แบบเพียงหยอกล้อกัน และพระเอกก็เลยบอกไปว่านี่เจ้าก็คิดที่จะเอาจริงๆเช่นนั้นนะหรือซึ่งทันใดนั้นเองที่ศิษย์น้อง เขาก็เข้ามาซัดวิชาโจมตีใส่พระเอกไปในทันทีและพระเอกเขาก็ทำการกระโดดหลบขึ้นมาบนหลังคาได้ทันและเมื่อพระเอกนะครับตั้งหลักได้แต่ทว่าศิษย์น้องเนี่ยนะครับก็กระโดดตามมา และเขาก็ซัดกระบวนท่าวิชาลูกเตะในทันที และต่อมาพระเอกเขาก็ทำการใช้ พลังที่ได้มาจากหินวิเศษในการซัดโจมตีไปใส่ศิษย์น้องจนถึงขั้นต้องกระเด็น และคนดูแลสวนแห่งนี้ก็บอกไปนะครับว่าเจ้าเด็กพวกนี้นะก็ต่อสู้กันอีกละและข้าเนี่ยก็ต้องมานั่งเก็บให้พวกมันทุกทีล่ำไป และฉากต่อมานะครับศิษย์น้องของพระเอกนั้นก็เลยได้เตือนกับเขาไปว่าท่านเองก็อย่าทำให้พี่สาวของข้าเนี่ยได้โกรธท่านอีกเป็นอันขาดเลยล่ะและไม่อย่างนั้นนางก็จะตบท่านอีกเหมือนกับครั้งที่แล้วด้วยซึ่งพระเอกนั้นก็เอออบอกไปว่าใช่ใช่ และนางเนี่ยก็มือหนักชะมัดญาติและทันใดนั้นเองที่นางเอกนางก็ได้โผล่มานะครับและศิษย์น้องของพระเอกก็บอกไปว่าวันนี้มันก็อากาศเย็นลมพัดเย็นดีจริงๆและข้าก็ขอตัวไปก่อนละศิษย์พี่และนางเอกเนี่ยนะครับก็เดินเมินใส่พระเอกของเราไปเลยนั่นเอง และพระเอกก็เลยได้ตามไปง้อและบอกว่านี่เจ้าน่ะก็ยังไม่หายโกรธข้าคนนี้อีกแบบนั้นนะหรือซึ่งนางนะครับจึงตอบว่าพวกเราก็ไม่ได้เจอกันเสียนานเลยแต่ทว่าการฝึกฝนวิชาของท่านพี่นั้นมันก็เป็นไปด้วยดีหรือไม่กันล่ะและท่านก็คิดเช่นนั้นจริงๆนะหรอว่า การฝึกทักษะการต่อสู้ระดับที่สามมันก็จะสามารถนำมาใช้ต่อสู้ได้จริงกัน และพระเอกก็ตอบกลับไปว่าถูกต้องแล้วเป็นเพราะว่าตามตำนานเนี่ยมันก็ได้เล่าขานเอาไว้แบบนั้น และวิชานี้มันก็จะใช้ได้ดีกับพลังจากหินวิเศษของข้าด้วย และทำไมเจ้าก็ถึงไม่เชื่อใจ ข้าคนนี้ไปกันล่ะซึ่งนางเอกนางก็ตอบกลับมาว่าตำนานมันก็อาจจะไม่เป็นจริงก็ได้และพระเอกนะครับก็จึงตอบกลับว่าเจ้าก็ช่วยรอข้าอีกหน่อยไม่ได้หรือไงรอจนกว่าที่ข้านั้นจะสามารถปลุกพลังที่แท้จริงจากหินวิเศษไปได้ยังไงกันล่ะและนางเอกก็จึงได้ทำการเล็งดาบมาที่พระเอกนะครับพร้อมกับบอกว่าเห็นไหมล่ะว่าตัวท่านเองก็อ่อนแอมากขนาดไหน และตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ท่านก็เอาแต่พูดว่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกแต่ทว่าสิ่งที่ข้าเห็นมันก็มีเพียงชายคนหนึ่งที่ชอบท้าตีท้าต่อยกับคนอื่นไปเรื่อยแบบนั้นไม่ใช่หรอกหรอและถ้าหากว่ามันก็เป็นเช่นนี้ต่อไปแล้วล่ะก็ท่านก็จะปกป้องใครได้บ้างล่ะแน่นอนว่ารวมไปถึงตัวข้าคนนี้ด้วย และนางก็เดินจากไปนะครับผมและฉากต่อมาพระเอกนั้นก็ได้บ่นกับเพื่อนซี้ของเขาไปว่านางก็บอกข้า ว่าข้านั้นชอบทะเลาะต่อยตีและอีกอย่างหนึ่งบรรพบุรุษของข้านั้น จะไปโกหกข้าได้เช่นไรกันล่ะเจ้าก็คิดแบบนั้นใช่หรือไม่และเพื่อนพระเอกนั้นจึงได้ตอบกลับว่าเจ้าน่ะจงอย่าได้เก็บมาคิดให้มันปวดหัวไปเลยน่ะนะเป็นเพราะว่าโลกใบนี้มันก็ยังมีสิ่งสวยงามรอให้เจ้าได้ไปเชยชมอยู่อีกมากมายเลยทีเดียวและเจ้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ฝึกฝนเคล็ดวิชายุทธด้วยไม่เลยถ้าเกิดว่าเจ้าเอาแต่เศร้าเนี่ยนะก็จงยกแก้วขึ้นมาดื่มสิเพื่อนข้า และพระเอกเขาก็ตอบกลับไปว่านี่นะหรือมันก็เป็นวิธีที่เจ้ามักจะใช้แก้ปัญหาอยู่เรื่อยเนี่ยและมันก็เป็นเพราะเจ้าเองนั่นแหละนะที่เอาแต่ไปก่อปัญหาตอนเมาซะทั่วและมันก็เป็นข้าใช่หรือไม่ ที่ต้องคอยไปสะสางและจัดการให้เจ้าบาปเสมอล่ำไป และทำให้นางเนี่ยถึงได้มองว่าข้าเป็นเพียงแค่พวกอันธพาลไงล่ะเจ้าเบือกซึ่งเพื่อนของพระเอกก็ตอบกลับว่าโอ้ยหยุดนะข้าเจ็บแล้วและทันใดนั้นเองเนี่ยนะครับผมที่พระเอกนั้นเขาก็กลับได้ยินเสียงแก้วแตกและชายคนหนึ่งเขาก็กำลังทำการรังแก สาวเสิร์ฟไร้ทางสู้ไปอยู่นั่นเองพร้อมบอกกับนางไปด้วยว่าเจ้าก็คือสาวสวย และจะต้องคู่กับสุภาพบุรุษเช่นข้าแบบนั้นมันถึงจะถูกต้องใช่ไหมล่ะและมันก็ดูเหมือนกับว่าไอ้แก๊งโจรเนี่ยนะครับมันก็จะต้องการให้แม่นางคนนี้นั้นเดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับพวกมันด้วยทั้งๆที่นางก็ไม่ยินยอมแต่อย่างใด ซึ่งพระเอกเขาก็จึงได้ทำการขว้างขวดเหล้า ลงมาใส่หัวมันพร้อมกับบอกไปด้วยว่าในสายตาของข้าเนี่ยเจ้าก็ไม่ใช่สุภาพบุรุษหรือลูกผู้ชายเอาซะเลยว่าและผู้หญิงสวยๆอย่างนางเนี่ยนะเขาก็ไม่อยากจะคุยกับคนแบบแกหรอกนะข้าจะบอกให้และทันใดนั้นเองนะครับที่กลุ่มโจรมันก็เลยได้พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วแต่ทว่านางเอกนางก็โผล่มาที่แห่งนี้แบบพอดีนางก็จึงแสดงทักษะและอัดตัวโกง จนถึงคว่ำและล่วงกันไปเลยทีเดียว และพระเอกเขาก็คิดในใจไปว่าทำไม นางก็ถึงได้มาอยู่ที่ร้านเหล้าแห่งนี้ได้กันล่ะหรือว่านางก็จะแอบจงใจตามข้ามา แบบนั้นนะหรือและกลุ่มโจรนะครับมัน นางก็ยังไม่ยอมแพ้และเข้ามาทำการโจมตีซึ่งมันก็โดนนางเอกของเราเล่นงาน และก็อัดไปจนน่วมและทันใดนั้นเองนะครับที่มีเพื่อนของตัวโกงมันก็โผล่มาและมันนั้นก็นับได้ว่าเป็นผู้ที่ฝึกยุทธและมีวิชาที่แข็งแกร่งพอตัวมันก็จึงได้บอกไปว่าข้าน่ะนะก็นึกว่าจะเป็นใครซะอีกที่โผล่มาแต่ทว่าก็เป็นเด็กจากตระกูลซือโถนั่นเองหรอและข้าก็จะต้องขออภัยแทนน้องของข้าด้วยล่ะนะที่ทำตัวเสียมารยาทกับพวกเจ้าทุกคนที่นี่ไป และนางเอกนะครับผมก็ได้เห็นไปแล้วว่าพระเอกเนี่ยเขาก็ไม่ใช่อันธพาลแต่อย่างใดและที่ผ่านมาก็คอยช่วยเหลือ คนอ่อนแออยู่เรื่อยก็จึงต้องมีเรื่องชกต่อยและนางเอกก็จึงได้บอกไปว่าเรื่องที่ข้าได้พูดกับเจ้าไปในวันนี้น่ะเจ้าก็จงอย่าได้เก็บมันมาคิดหรือว่าใส่ใจ แบบนั้นเลยและข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยและเมื่อถึงวันที่ท่านพี่นั้นสามารถมีระดับพลัง ในขั้นราชาได้เมื่อไหร่แล้วเราก็ท่านก็จะสามารถแต่งงานได้ซึ่งพระเอกนั่นก็บอกไปเลยว่าขอบใจเจ้ามากนะและก็จงจำเอาไว้ให้ขึ้นใจด้วยเราว่าสักวันหนึ่งและข้าผู้นี้นะจะเป็นคนปกป้องเจ้าให้ได้เลยซึ่งเพื่อนของพระเอกเขาก็พูดไปว่าเจ้า นั้นก็อย่าเศร้าไปเลยนะและพระเอกนานก็บอกไปว่าใครเศร้ากันข้า นานก็ไม่ได้เศร้าเลยแม้แต่น้อยน่ะนะข้าจะบอกให้และตอนนี้ข้าก็รู้สึกมีแรงฮึดขึ้นมาแบบมากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำและฉากต่อมานางเอกนะครับก็กำลัง ยืนคิดถึงเรื่องพระเอกของเราอยู่นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับนางก็ดูจะมีใจ ให้กับพระเอกเป็นอย่างมากด้วยนั่นเอง และทันใดนั้นที่มันก็มีชายคนหนึ่งได้โผล่มาและมันก็ได้พูดขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นห่วงผู้ชายคนนั้น มากซะจนตัวเจ้าสั่นไปเลยละสิ เราก็ถึงถ่อมาหาเขาไปถึงที่นี่ และข้าเองนั้นก็กำลังจับตาดู ชายคนนั้นไปอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ข้าก็ไม่ต้องการให้เจ้านั้น ได้ยื่นมือเข้ามาเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้ไปนักหรอก ซึ่งนางเอกนะครับผมก็บอกไปว่า ถ้าหากมีอะไรได้เกิดขึ้นมากับเขา ไปแล้วเราก็ข้าก็จะส่งคนทั้งหมด ไปตามล่าฆ่าแกให้ตายแน่ และตัวโกงเนี่ยมันก็หัวเราะออกมานะครับผม ก่อนที่มันนั้นก็จะกระโดดหายไป และฉากก็จะตัดมาอีกครั้งที่พระเอก และพระเอกนั้นก็กำลังแอบย่อง เข้าบ้านไปอยู่แต่พ่อพระเอกก็จึง ได้กล่าวไปว่าแอบย่องเข้าบ้านหลังจากที่ไปดื่มมา เจ้าเนี่ยก็แอบทำผิดกฎอีกแล้วนะ ซึ่งพระเอกเขาก็ได้บอกไปว่าก็ท่านพ่อสั่งให้ข้าไปลองใช้ชีวิตแบบคนอื่นๆเองนี่นาและอีกอย่างหนึ่งข้าก็ได้ไปเรียนรู้อะไรมาตั้งเยอะแยะ ซึ่งพ่อของพระเอกนะครับก็กำลังที่จะจับพระเอกมาตีก้นแต่ปู่พระเอกนั้นก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันพร้อมกับบอกไปว่าเด็กคนนี้ก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะ และถึงแม้ว่าเขาจะเอาแต่เที่ยวเล่นแต่ทว่าฟ้าก็ได้ทำการเลือกเด็กคนนี้แล้วไม่ใช่หรือไง และถ้างั้นก็แสดงว่าเทพเจ้าจะต้องมีตาในการมองเห็นความดีงามในตัวเขาแน่ และพระเอกก็บอกไปว่าจากนี้ไปข้าก็ไม่อยากฝึกฝนวิชาลำดับที่สามอีกต่อไปแล้ว ข้าก็อยากฝึกวิชาลำดับที่หนึ่ง ซึ่งปู่พระเอกก็บอกไปว่าก็ได้ก็ได้ และจากนี้ไปเจ้าจะต้องเดินลงเขาทุกวัน และต้องแบกหินเอาไว้บนหลังของเจ้าด้วยล่ะ ถ้าหากเจ้าทำได้แล้วล่ะก็นะข้าจะเป็นคนฝึกวิชาให้กับเจ้าไปเอง และตระกูลดูกูของเรานั้นก็มีวิชาที่มันก็แข็งแกร่งอย่างมากและมีเยอะซะด้วย และจากนั้นฉากก็จะตัดมาอีกครั้งที่เช้าวันต่อมานั่นเองนะครับผม ซึ่งพระเอกของเรานั้นเขาก็กำลังฝึกฝนวิชาไปอยู่อย่างเหน็ดเหนื่อย และพระเอกเนี่ยเขาก็ได้แอบลักไก่นะครับ โดยการที่ใช้ไม้ไผ่เพื่อสปริงตัวไปข้างหน้า และก็หวังจะกลับหมู่บ้านไปอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าแผนของเขานั้นมันก็ล้มเหลว อย่างไม่เป็นท่าและพระเอกก็เลยได้บอกไปว่าไม้ไผ่พวกนี้นั้นมันก็ไม่เป็นใจ ให้กับข้าได้ขี้โกงเลยนะนะ และข้าก็จะไปแบกหินที่หนักมากขนาดนี้ กลับไปที่หมู่บ้านได้เช่นไรกันล่ะ และท่านปู่นะก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย และพระเอกนะครับเขาก็ได้นึกย้อนไปถึงเรื่องราวในสมัยก่อน ซึ่งในตอนนั้นพระเอกก็กำลังเดินจูจีกับนางเอกไปอยู่นั่นเองนะครับผม และพระเอกก็พูดขึ้นมาเลยว่าข้า บอกเจ้าไปแล้วใช่ไหมล่ะว่าอยู่ที่ด้านนอกมันก็สนุกกว่าการอยู่บ้านตั้งเยอะและนางก็บอกว่าใช่จริงด้วยจริงด้วยและท่านพี่เนี่ยก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยจริงๆนะนะที่สามารถมาค้นหาสถานที่สวยๆแบบนี้เจอจนได้และมันก็น่าเสียดายมากเลยนะที่ท่านพ่อนั้นก็มักจะห้ามไม่ให้พวกเราออกจากบ้านกันเป็นเพราะท่านได้บอกเอาไว้ด้วยว่าคนเป็นผู้ฝึกยุทธนั้นห้ามไปเที่ยวเล่น เหมือนกับเด็กคนอื่นๆเด็ดขาดเป็นเพราะว่าจะต้องทำใจให้มันสงบนิ่งและอีกไม่นานข้าก็จะต้องจากไปแล้วข้าจะต้องไปฝึกวิชาที่เมืองวู่ฉวงและถ้าท่านพี่บอกว่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งข้าเองก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันก็เพื่อที่จะอยู่เคียงข้างท่านพี่ไปให้ได้เลยและหมิงเย่ผู้นี้ก็ไม่ต้องการที่จะเป็นตัวถ่วงของท่านพี่ไปแต่อย่างใดหรอกนะเป็นเพราะว่าข้านะก็ชื่นชอบในตัวของท่านพี่มากที่สุดเลยยังไงล่ะและข้าจะกลับมาเพื่อทำการแต่งงานกับท่านพี่ไปให้มันจงได้เลยและเมื่อนางพูดมาขนาดนี้มันก็ทำให้พระเอกเนี่ยก็ถึงกับเขินเลยนะครับผมและเมื่อพระเอกได้นึกย้อนไปถึงเรื่องราวในวันนั้นมันก็ทำให้เขาได้เกิดแรงฮึดสู้แบบขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองและก็บอกไปด้วยอีกว่าต้นไม้ไผ่บ้าบออะไรกัน และข้าก็จะไม่ใช้ทางลัดอีกต่อไปแล้วข้าก็จะแบกไอ้เจ้าก้อนหินบ้านี่และก็กลับไปหาคนที่บ้านให้จงได้
You were made just right. You were made to fly. You can save a life. You can save.
ก็กราบขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันยังไงถ้าทุกคนดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบเนี่ยนะครับก็สามารถกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจเอาไว้ให้ผมได้นะครับขอบคุณมากๆครับและสำหรับคลิปนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Made of light. Don't let them stop. Painting starry nights. When you love that.